ทำร้ายร่างกายเราก็มีอยู่คำเดียวก็คือนายสั่งมาไม่มีคำอื่น คือในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วก็อยากจะ ขอความเป็นธรรมและอยากจะเห็นทัศนคติใหม่ ที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะต้องทำจะต้องมีมีมีคำอธิบายที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ว่าถูกหรือผิดนายสั่งมาโดยที่ไม่ได้ใช้สามัญสำนึกหรือว่าเหตุผลในการรับผิดชอบการกระทำนะครับ
ครับก็มักจะเป็นอย่างนี้นะผมก็ผ่านมาเยอะนะนายสั่งนายสั่งนะ นะก็อยู่ที่ว่าเจ้า ฮัลโหลอยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่รับผิดชอบจะมีจิตสำนึกความรู้ ความจิตสำนึกแค่ไหนอย่างไรนะครับถ้าไปหวั่นเกรงมากมันก็ ประชาชนจะเดือดร้อนนะครับแต่เวลาเรียกตัวมาเชิญตัวมาก็ นะ นายทั้งหลายก็จะปฏิเสธตลอด เป็นเช่นนี้นะครับเหมือนอย่างวาระต่อไปนี้กันนายทั้งนั้นนะครับแต่เวลาเชิญมานายบอกผมเกี่ยวแต่ยังไม่มานะครับเดี๋ยวก็โอเคก็ว่ากันไปเราก็จะให้ความเป็นธรรมที่สุดนะครับนะบอกไปไม่ต้องห่วงนะครับนะขอบคุณมากครับนะขอบคุณครับดีครับ
ท่านครับขอตอนยื่นอีกทีครับ หาหาใหม่
ครับก็มีเลยครับ
ท่านเสรีถามเรื่องการเมืองได้ไหมคะ
อะไรนะ
ถามเรื่องการเมืองนิดนึงได้ไหมคะ
เรื่องการเมืองเดี๋ยวนอกนอกวาระกันไปมั้ง
กรรมการสมานฉันท์
นะ
หนูถามเลยก็ได้ค่ะ
ว่าไงฮะ
ความเห็นเรื่องกรรมการสมานฉันท์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ที่จะมีการตั้งค่ะเห็นด้วยหรือเปล่า
มันนอก ไม่ถามนอกกันเลยดีกว่านะ
ได้
นี่เอาในเรื่องการบริการนะ
อ่า รอข้างนอก
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวผมตั้งเรื่องวาระนี้ซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามนะครับ
เอ่อ ตัวเอกสารที่อยู่ในซีดีนี่หลักฐานนอกจากเอกสารมีคลิปวิดีโอมีอะไรด้วยไหมครับ เป็นเป็นคลิปอะไร
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ น้องเพนกวินแล้วก็น้องไม้ ถูกขังอยู่ในรถผู้ต้องขังแล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนนิดหน่อยแล้วก็ทั้งน้องเพนกวินกับน้องไม้เนี่ยก็พยายามที่จะตะโกนบอกว่าพวกเขาถูกกระทำอะไรบ้างหลักเลยก็คือว่าเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เปิดประตู
อีกรอบครับพี่
ครับ ครับได้ครับก็หลักฐานในหนังสือเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งคลิปนะฮะโดยเฉพาะคลิปเนี่ยผมโหลดเข้าไปใน YouTube แล้วนะฮะสามารถที่จะเข้าไปเช็คที่หน้า Facebook ได้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ มีนักข่าวถ่ายทั้งน้องเพนกวินแล้วก็น้องไม้นะฮะที่อยู่ในรถผู้ต้องขังนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนข้างในนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ทั้งเพนกวินแล้วก็ไม้เนี่ยพยายามที่จะตะโกนแล้วก็ส่งเสียงมาบอกว่าพวกเขาถูกทำร้ายโดยจับใจความได้คร่าวๆได้ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยเปิดประตู ให้กับชายฉกรรจ์นะครับแต่งตัวนอกเครื่องแบบเนี่ยเข้าไปด้านในนะฮะแล้วก็ไปเด็กสองคนใช้คำว่าลาก ลากออกมานะฮะลากออกมาแล้วก็มีการรุมทำร้ายด้วยจะมีเอกสารของไอลอประกอบด้วยนะฮะว่ามีการลงไม้ลงมือกันด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รับ บาดเจ็บนะฮะก็จะมีภาพประกอบด้วยว่ามีภาพที่น้องไม้เป็นลมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยอุ้มออกมานะฮะแล้วก็มีภาพที่น้องไม้เป็นลมนอนอยู่กับพื้นแล้วก็มีคุณหมอทศพรคอยดูแลอยู่นะฮะแล้วก็มีเอกสารจากสำนักข่าวอัลจาซีรานะฮะซึ่งก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับแต่เมืองไทยแทบไม่ค่อยลงข่าวเลยเมืองนอกนี่ลงกันเยอะมากประเทศไทยเสียหายไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะฮะเรื่องของการชุมนุมเรื่องนี้นะครับ
ขอเสริมหน่อยนะครับ เนื่องจากน้องไม้ได้บอกว่าตอนแรกมี ชาย นะคือเป็นคนของรัฐเข้าไปในเรือนจำตอนแรกเข้าไปสองคนได้ลากเขาออกมาจากเรือนจำ ก็ไม่ทราบว่าปล่อยเจ้าที่เรือนจำปล่อยให้ ไม่ว่าเป็นเจ้าที่หรือใครก็แล้วแต่เข้าในเรือนจำได้อย่างไร อันนี้คือปัญหาที่ที่ถามไป แล้วก็พอหลังจากนั้นน้องไม้ได้บอกว่าได้มีชายฉกรรจ์เข้าไปอีกสี่คนหรือหกคนได้ทำร้ายเขาโดยการต่อยเขาแล้วก็ขึ้นเข่าเขา จนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลผมได้อ่านจากข่าวทาง ทางทางสื่อว่าน้องไม้ได้รับการกระทบกระเทือนจากตับ เพราะว่า ไม่ทราบยังไม่ทราบยังไม่ทราบเหตุผลว่า ว่าเกิดจากตับมีปัญหาจากจากการว่าโดนซ้อมที่ขึ้นเข่าหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ยืนยันจากทางการแพทย์นะก็รออยู่แต่น้องไม้ยืนยันว่าได้โดนมีในชายการหกคนนะได้ต่อย ทำร้ายร่างกายและก็ขึ้นเข่าเขานะฮะอันนี้ก็ฝากไปด้วยว่า ไม่เข้าใจว่าในเรือนจำเป็นที่คุมขังผู้ต้องขังก็จริง แต่ควรจะให้เป็นความเป็นธรรมกับผู้ต้องขัง ไม่ใช่ปล่อยให้เจ้าที่สามารถเข้าไปทำร้ายผู้ต้องขังได้ในถึงเรือนจำอันนี้ขอฝากไว้ด้วยครับ
โอเคเราเข้าใจอยู่ถึงได้เชิญผู้บัญชาการเรือนจำมาด้วยใช่ไหมนะครับ
ดีค่ะ อ่ายังยัง ยัง ก็ยังมาวิ่งมาข้างนอกอยู่ ค่ะ อ๋อประจำเลย ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ